สวัสดีจ้าสวัสดีเอฟซีทุกคนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story จ้ะพี่น้อง ตามมาจ้ะ วันนี้วันหยุดอากาศดีพี่น้อง
Reinsdyr
ออกบ้านหาเลาะเที่ยว หาเลาะชมวิวจ้ะพี่น้อง ตามมาเด้อเอฟซี ยายโดนัทสิพาเลาะชมวิวสวยๆของประเทศนอร์เวย์จ้ะ บรรยากาศข้างหน้าพี่น้อง ภาพกะสิสั่นอยู่เด้อจ้ะพัน นั่งในรถเนาะจ้ะถ่ายคลิปในรถกะสิประมาณนี้พี่น้องภาพสิบ่นิ่ง เคลื่อนไหวตามสถานการณ์เนาะจ้ะ จังใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ ณที่นี้ด้วย
Ja, den er på Balestrand.
เด้อจ้ะ
Her er fint lenger, vet du.
เบิ่งบรรยากาศจ้ะพี่น้อง สุดยอด วิวสวยๆงามๆ บรรยายบ่ถูกพี่น้อง ข้อยอยู่นี่มาเป็น10 ปีข้อยก็ยัง สะออนคือเก่า วิวสวยๆบรรยากาศดีๆแบบนี้ อยู่โดนก็ ออนซอนคือเก่าพี่น้อง เห็นบ่อยๆก็ยังคือเก่าอยู่ บ่เปิดบ่นายความงาม กำลังขึ้นเขาพี่น้อง ตามมาจ้ะ แล้วเราชมวิวบนเขา นายนาย ตอนนี้ขึ้นมาถึงยอดเขาแล้วพี่น้อง ชมวิวบนยอดเขา ทางใต้คือทะเลจ้ะ คนหลายหลาย ข้างใต้ เจอนักเลงพี่น้อง นักเลงบนเขา ยืนกลางถนนเลย วิวบนยอดเขาพี่น้อง พู้น เฮาสิขับรถขึ้นไปฮอดพู้น อันนั้นสุดยอดเลยพี่น้อง พู้นจ้ะ เหลียวเห็นถนนอยู่ เห็นรถแล่นอยู่ไกลๆ ขึ้นบนยอดเขาแล้วพี่น้อง อันนี้ขึ้นอย่างเดียวจ้ะ ภูเขาหัวโล้น ภูเขาบ่มีต้นไม้ มาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามยายโดนัทนำนี่เด้อจ้ะ FC มื้อนี้เอารถเก๋งจ้ะพี่น้อง รถเก๋งหาเลาะเที่ยว บ่ได้ไปค้างคืนก็เลยเอารถเก๋งเนาะจ้ะ ขับเลาะเที่ยว วิวบนยอดเขาประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้อง สวยงามแฮง พู้นจะเฮาขึ้นมาจากพุ้น
Kjører du ut fra problem?
ทางใต้พุ้น อาจสิแสงแดดสะท้อนแหน่เด้อจ้ะ
Det er steikende flott dette fjellet. Nå er vi på tur, nå må vi kjøre sakte. Der firehjulstrekker og bobil. Mercedes.
Filming. Filming. ภาพบ่นิ่งปานใดเด้อจ้ะ รถแล่นเทิงภูเขา
Der må jeg stoppe. Det er ikke grupper jeg har vært med, sa jeg. Hæ? Var det helt stilt hus? Helt stille. Han der kunne fiska med flua. Er de her og fisker, kanskje?
งามแฮงพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาสูงสุดแล้ว สูงคักแล้ว สูงจนสิยอด สุดยอดแล้วก็ยังมีเขาสูงขึ้นไปอีกพี่น้อง สูงจนใกล้สิฮอดฟ้าละ ใกล้สิฮอดฟ้าละ ก็ยังบ่สุดอยู่พี่น้อง ความสูงก็ยังขึ้นไปอีกเรื่อยๆ นั่นจ้ะ ก่อนจบคลิปนี้ขอให้เอฟซีอยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน เฮงๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงเด้อจ้ะ ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา อย่าเจ็บอย่าจน พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า คลิปนี้อาจสิบ่ใคร่ปากใคร่เว้าปานใดเด้อจ้ะ อยากให้เอฟซีชมวิวสวยๆ เนาะจ้ะ
Det er støl, ja.